มาเจอโดยบังเอิญ อุตส่าห์ไปรอที่บ่อ เอ้า
รอแป๊บวิจัยอยู่
อะไรนะ
รอแป๊บวิจัยอยู่
ใครนั่นนะใครใครใครนะ
ตั้งไว้ไหนไม่รู้
นี่ครับ
สวัสดีครับ ห่วย วิจัยอ่ะ โอ้โห มาสักไกล มากี่คน
ไปร้อยเอ็ดด้วยกันไหม
ฮะ ไปร้อยเอ็ดไปทำอะไร
ไปธุระแล้ว
ไปธุระ
โอ้รถที่ฝุ่นเข้าได้นะเนี่ย
ใช่ไอ้นั่นมันไอ้นั่น
หัวฉีดไม่ดีด้วยรถไปพุทธเนี่ย
อะไรลูก ฮะ
หัวฉีดไม่ดีด้วย
หัวฉีดไม่ดี ห่วย งั้นก็สอนให้มันดีว่ะ เอาแค่แบบ ให้มันแรงกว่าเดิมนะ
ได้ไหมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ <laughs> ใช่ต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ป่ะ
เปลี่ยนอะไรนะ
คลัตช์
โอ้มันต้องถึงขนาดนั้นหรอก
เออ คลัตช์มันลื่นเลย
โอ้ยครับมันนั่นอยู่แล้ว
หืม
ครับมันไม่ดีอยู่แล้วผมขับอันนั้นนะ
ใช่ไหม เช็คอาการก่อน มาลีใครมั่งเนี่ย มาลีใครมั่ง
รถสตรีครับ
เสียตี เอาแบบอย่าให้มันหมดอ่ะ
อะไรนะ
อย่าให้มันหมดอ่ะ
ใช่มันหมดคืออะไรนะมันหมด
ให้มันเหลือเหลือน่ะให้มันเหลือน่ะ เออ เอ็มมาใคร
น้องชาย
สองคนเนี่ย
เขาเลิกเอาเมียตามคืนแล้ว
นี่ อืม ว้าทีมงานไหนวะนั่น ว้าน่ะทีมงานไหน ทีมงานวิ่งเสร็จปูนป่ะ หัวฉีดไม่ดีป่ะ
อืมยังดูไม่ได้เลย ลองถ่ายก็
เอ้ไม่รีมาอย่างรี
รีมาแล้ว
ดีมาแล้ว
รีมาแล้ว รี รอบแรก ควันเยอะแล้วก็ไปลดควันมา ว้าจะไปร้อยเอ็ดไปทำอะไรเอารถบ่
ไปเอารถลูกค้า
อืมไอ้แค่นั้นเสร็จยัง รถสนาม
อันไหน ฮะ
นิวยางอยู่นะ
ยัง
ยังไง
ช่างเขาไม่ทำไม่ทำประกันอื่น
เออ
ทำไม่เลยไม่ทำ
อืม งานเยอะอย่างงี้แหละเดี๋ยวโยน เดี๋ยวสลับไอ้นั่นเดี๋ยวสลับไอ้นี่
ดังแล้วอย่างนี้
อืมไม่ทำงานมาวันนี้
ไม่มีงานทำ
โอ้ เขาวิ่งกันเยอะทำมุมพำมุมพำ เดี๋ยวไอเอ็มจัดให้เพราะว่าหกเฮด
ของเก่าใครเป็นคนเรียนพี่อะ
ฮะ
ของเก่าใครเรียนให้
เอ่อ
เป็นมันก็ดูอะไรไม่ได้เลย
ดูอะไรไม่ได้เลย ห่วย
ตังไว้หรือเปล่าวะ ทำที่เขาคนเดียว
แล้ว เหรอ พี่ไม่รับโทรศัพท์เลยหายหัวไปไหนไว้นี่
อากาศแม่งก็ร้อน ของพี่ตีไม่ใช่ยังไม่แบบเร็ว เดิมๆแบบของพี่ตี
เดิม
อ่ะรอก่อนรอก่อน
เบิ้ล มันเขียนว่า full level pressure แล้วก็ข้างล่าง full level pressure เหมือนกันสามอันเนี่ย อันไหนกันแน่วะ เข้าไปปุ๊บมันขึ้นเป็น full level pressure center หนึ่งจุดห้าค่านะ แสดงว่าไม่ใช่ใช่ปะ
โอ้ เครื่องบินเครื่องบิน
โอ้โหยิงเลยมันฝึกกันเนี่ย
หืม
ใช่เนี่ยเข้ามาในช่อง Data แล้วแต่ทีนี้เข้าไปต่อมันไม่ถูก
ลองก่อนครับลอง
ดึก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 นะ
เดินหอบ
เดินเบาอะ
เดินหอบอ่ะ ต้องวิจัยก่อนนะครับ
ไม่เคย อ่า ไม่ไม่มีมีอะไรที่ผมขอให้ผมมา remap ผมก็เลยเอารถเขามาลองขับดูก่อนว่าวิ่งเป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไง ไม่ได้เอาอะไรมาเลยแม้แต่กระทั่งเทปเกียวไม่ได้มาเลยลืมชิบไอ้ก็ออกจากบ้านมาหกโมงเมื่อเช้า
อืม
อยู่โคราช
ไปเอารถอะไรวะ
สอง
สิบล้อ เอาไปทำอะไร
อยู่โคราชเลย
เปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องไหม
งั้นเดี๋ยวลองดูไอ้นี่ดีกว่าเนื้อ target มันอยู่มันอยู่หน้านี้ใช่ไหม เออ
เอาให้จบนะวันเนี้ย
target no target target have to com
อันนี้เจออันนี้เจอเลย
com mesh target number center อะไรวะเนี่ย
ใน เขาจะแข่งอีกตอนไหนเนี่ย
เดือนพฤษภา
ฮะ พฤษภาเนี่ย
ทำไปทำไปเล่นดิ เนี่ย
โอ้นี่นะ
เออทำไม่กี่อย่างอ่ะ แสนหนึ่งก็เล่นได้แล้วถ้ามีเงินแสนหนึ่งอะโอชีดเทอร์โบเดิมนี่แหละ
อืม
โอชีดเทอร์โบเดิมคาร์ด ระบบน้ำมัน โมปั๊มแล้วก็หลีใหม่ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วเอาแค่คำๆพอ ไม่ไม่ต้องทำเยอะด้วย
เออ มันจะไม่ขับต้องแสน
ครับผม
แสนหนึ่ง
นึง
โอ
มันจะไม่
้
ครับ
ขับต้องแสนนึงเนี่ย
แสนหนึ่งเลย
ครับ
หาเงินแสนที่ไหนวะ
จุ่มไป
ลองก่อน
ข้างหน้ามีที่กลับรถป่ะ
นี่ไปยูเทิร์นนะ
มีมีมี
ดูเธอนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้
<laughs> เอางั้นเหรอ
แม่งอย่าดื้อดิ
เหลือห้าร้อยกว่า โอ้โหตายรถ
<laughs> รถมันไม่สมโอ
รถยูทูบเบอร์รถยูทูบเบอร์คาดลื่น
้ย
โอ้ตายแล้ว
ก็บอกแล้วว่าขาดลื่น
มันร้อนนะเว้ย
เออเฮ้ย
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไม่ร้อนเท่าคาดลื่นหรอก
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเหยียบแรงควันออกฝุ่นออก
ฝุ่นออกเลยเหรอ
ตายรถระดับยูทูบเบอร์ไม่ได้หรอกพี่ต้องทำคาดก่อนเนี้ยเหลือห้าร้อยกว่าเหลืออะไร
ต้องทำคาร์ดก่อนเหรอ
ต้องดันไม่พอ
ฮะ ต้องทำคาร์ดก่อนเหรอ
เออโดนร้อยเก้าห้า สองร้อย
โอ้
สองร้อยสองร้อยสี่สิบโดนร้อยเก้าห้า
ไปทำท้ายรางไป remap ใหม่อ่ะคาดลื่นหนักกว่าเก่า
ได้ทำได้ทำคาร์ดแน่นอน
พี่เตรียมตัวทำคาดได้เลย
เอาไงก่อนทีนี้ เอา
โอ้คาร์ดตั้งแต่ซื้อรถมาเปลี่ยนอย่างคาร์ดไม่ใช่ตั้งแต่เก่านอกอ่ะ
ยังยัง ยัง ใช่ โอ้ เปลี่ยนเกียร์ก่อนดีกว่าเงี้ย เอ้ย
โอ้ยขึ้นรถกับมัน
ตายแล้วเออ
เรียบร้อยเปลี่ยนคาดเถอะสมมติ
เปลี่ยนขาก่อนโอเค ดูเรื่อง งั้นยกขาก่อน
ถ้าที่เราต้องการ
โอ้โอ้
พัง
พังอันนี้
พังบอกเลยครับผมครับ
ไม่ต้องรีหรอกงั้นน่ะ
บอกว่าถ้าผ่านตีน
เดี๋ยวส่งก่อน
ผ่านตีนเอ็มได้ก็นู้นมันลงนู้น
แล้วเดี๋ยวเหลือเข้านี่เลย
ฮะ
ย้อนจอดเลยเหรอ
ย้อนเลยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้ย้อนเหรอย้อนได้เหรอ
ย้อนนี่ตรงนี้เอง
โอ้ยย้อนน่าเกลียด
เย่
มาอยู่เธอกลับนู้นหรือเปล่าพี่วุฒิ
เดี๋ยวผมลงก่อนนี่
เอาลงนี้ก่อนใช่ป่ะ
เออลงนี่แหละ
โอ้โหตายแล้วลงยังไงประตูเปิด
ได
ย้อนได้ป่าวะ
้ ได
ย้อนไก่ป่ะ
ย้อน้ได้
ได้นี่ย้อนไปตรงนู้นได้
ได้ย้อนนะ
เออย้อนหน่อยเดียวนะ
ปกติก็ย้อนประจำ เนี่ยไปส่งแกตรงนั้นตรงนี้
เออเดี๋ยวเดินมา
จะรีก่อนเลยจะไปเปลี่ยนคาร์ดก่อน ถ้ารีก็จูนไว้ไว้พอดีเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนคาร์ดที่ล่างเอา
ลี ลีไปเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนคาร์ด
งั้นรีก่อนแล้วก็เปลี่ยนเลย เออเดี๋ยวเอ็มนานๆเอ็มจะมาเนาะ
มันมาเลยมันไม่ได้มา
เนี่ยคาร์ดก็ไม่ดีเลยส่งๆเตี้ยๆต่ำๆ
เดี๋ยว
ทำแรงไว้ด้วย
หืม
ทำแรงไว้แล้วไปเล่นวันที่ห้านะขับเอง
เหรอ
เอ้ยเอาเดือนห้า
โอ้
ทำแรงแล้วก็ขับเองอะไรเองแล้วพี่วุฒิก็ ถ่ายคลิปไปด้วยนะ
โอ้ย
กดติดตามเอง
ขับยังไง
ไปดิ ไปนู่นน่ะตรงไป
รถตะวุฒิจอดอยู่เนี่ย
เออให้แกเดินดิ
เออโอ้ยเออตรงนี้แหละเอ็ม อ๋อไปรีก่อน
โอ้ชีวิต
ครับ ไม่กล้านั่งอีกไหม
เออ
โอ้ไม่กล้าเลยใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ จะกล้าไปลองรถด้วยไหมเนี่ย โอ้ย มันจะพังก่อนไหมเอ็ม